สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Before the Apple Lover ช่องสำหรับผู้ที่ชื่นชอบผลิตภัณฑ์ของ Apple นะครับ สำหรับหัวข้อ Turnaround ความท้าทายของหัวข้อนี้นะครับ เขาจะให้เราเลือกเครื่องมือที่จะทำให้การแก้ปัญหาของเราเนี่ยมีประสิทธิภาพเท่าที่จะเป็นไปได้นะครับ ลองคิดถึงเครื่องมือที่เราเรียนมาก่อนหน้านี้นะครับ เช่น ฟังก์ชัน for loop conditional code not and or operator แล้วก็ while loop อย่างนี้เป็นต้นนะครับสำหรับความท้าทายนี้เป้าหมายของเราก็คือ การเลือกเครื่องมือที่เหมาะสมจากเครื่องมือทั้งหมดที่เราได้เรียนมาแล้วนั่นเองนะครับ ให้เรานำมาแก้ปริศนานะครับ มันก็ไม่มีคำตอบที่ถูกหรือผิดหรอกครับ แต่พยายามเขียนโค้ดให้มีประสิทธิภาพมากที่สุดแค่นั้นเองนะครับสำหรับในโลกปริศนานี้นะครับ เราจะแบ่งอัญมณีทั้งหมด 8 เม็ดนี้นะครับ ออกเป็น 4 กลุ่มด้วยกันนะครับ โดยมีกลุ่มละ 2 เม็ดนะครับ นี่คือกลุ่มที่ 1 กลุ่มที่ 2 กลุ่มที่ 3 แล้วก็กลุ่มที่ 4 นะครับ ให้เราหา pattern หรือรูปแบบการทำงานที่ซ้ำกันในการเก็บอัญมณีในแต่ละกลุ่มนะครับ อย่างเช่นตอนนี้ไบร์ทยืนอยู่ที่จุดเริ่มต้นนะครับ วิธีการเก็บอัญมณีกลุ่มแรกก็คือ เราต้องให้ไบร์ทเนี่ยทำการเคลื่อนที่ไปข้างหน้า 1 ช่อง เก็บอัญมณี จากนั้นเลี้ยวซ้ายเคลื่อนที่ไปข้างหน้า 1 ช่อง เก็บอัญมณีนะครับ เลี้ยวซ้ายเคลื่อนที่ไปข้างหน้า 1 ช่อง แล้วก็เลี้ยวขวา อันนี้ก็จะจบ pattern ที่1นะครับ เราต้องทำ pattern แบบนี้ทั้งหมด 4 pattern หรือว่า 4 loop ด้วยกันนะครับ เราลองมาเขียนโปรแกรมกันนะครับ ขั้นแรกนะครับ เราจะทำการสร้างฟังก์ชันขึ้นมา 1 ตัวนะครับ เป็นฟังก์ชันในการเก็บอัญมณี 2 เม็ดนะครับ เราจะตั้งชื่อฟังก์ชันว่า เราจะตั้งชื่อฟังก์ชันนี้ว่า get to gem นะครับ โดยการทำงานของฟังก์ชันนี้ก็คือ เราจะให้ไบต์เคลื่อนที่ไปข้างหน้า 1 ช่องด้วยคำสั่ง move forward นะครับ จากนั้นเราจะให้ไบต์ทำการเก็บอัญมณีด้วยคำสั่ง collect gem จากนั้นเราจะให้ไบต์เลี้ยวซ้ายโดยการใช้คำสั่ง turn left ต่อไปเราจะให้ไบต์เคลื่อนที่ไปข้างหน้า 1 ช่องด้วยคำสั่ง move forward จากนั้นเราจะให้ไบต์ทำการเก็บอัญมณีด้วยคำสั่ง collect gem เสร็จแล้วเราจะให้ไบต์ทำการเลี้ยวซ้ายด้วยคำสั่ง turn left ต่อไปเราจะให้ไบต์เคลื่อนที่ไปข้างหน้า 1 ช่องด้วยคำสั่ง move forward สุดท้ายเราจะให้ไบต์เลี้ยวขวาด้วยคำสั่ง turn right คราวนี้ก็จะครบ 1 ลูปในการเก็บอัญมณีแล้วนะครับ เมื่อเราทำคำสั่งนี้เสร็จนะครับไบต์ก็จะมายืนอยู่ที่จุดนี้แล้วก็หันหน้าไปทางอัญมณีเม็ดนี้นะครับ ดังนั้นเมื่อเราทำการสร้างฟังก์ชันเสร็จแล้ว เราก็มาทำการสร้าง loop for กันครับ เราจะพบว่าเรามี pattern ในการเก็บอัญมณี 2 เม็ดเนี่ย เราต้องเก็บทั้งหมด 4 ครั้งนะครับ ดังนั้นเราจะให้ loop นี้ทำการวนเก็บอัญมณีนะครับ loop for ก็คือ 4 ลูปด้วยกัน ภายใน loop for เราก็จะทำการ run ฟังก์ชัน get to gem นะครับ แบบนี้ จากนั้นเรามาลอง run โค้ดเพื่อดูผลลัพธ์กันนะครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับหัวข้อ Turnaround การเขียนโปรแกรมไม่ยากเลยใช่ไหมครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจ และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับสำหรับใครที่มีความคิดเห็นหรือข้อแนะนำสามารถคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ